ครับกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องนะฮะสวนยางทุกท่านนะครับคลิปนี้นะฮะผมจะมา พูดคุยเกี่ยวกับมีดนะครับ มีดกรีดยางนะครับ ก็ วิธีการแต่งเดือยนะฮะแต่ว่าไม่ได้มาลับให้ดูนะฮะก็จะมาอธิบายนะครับก็คือ เดี๋ยวมาดูนะฮะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะ นะครับก็ วิธีแต่งเดือยมีดนะครับ ถ้านะฮะ เดือยตรงนี้นะครับ คือถ้ามันมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะ คือมันจะทำให้เวลาเรากรีดเนี่ยนะครับ มันจะเข้าแก่นไม้นะฮะมันจะเข้าลักษณะนี้ฮะ นะครับมันจะเข้าแบบลายยาวนะฮะคือเราไม่สามารถ บังคับ ให้มันอยู่ในแนวที่เราต้องการได้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ โอเคนะน่าจะเห็นเนี่ยฮะมันจะกินแก่นลักษณะนี้เห็นไหมครับเนี่ย คือมันจะกินลักษณะยาวนะครับ อันนี้เกิดจาก เดือยตรงนี้นะฮะเนี่ย คือมันไม่อยู่ตรงกลางนะฮะมัน ไม่ตรงร่องตรงนี้นะฮะคือว่าเนี่ยเดือยแหลมๆตรงเนี้ยนะฮะคือมันมาอยู่ฝั่งนี้มาก ทำให้ตรงนี้นะครับ เนี่ย ทำให้มันสูงครับพอตรงนี้สูงเวลาเรากรีดแบบนี้นะฮะ แก้มฝั่งนี้เนี่ยนะฮะมันจะเข้าแก่นไม้นะฮะ นะครับถ้าเราเอียงมากยิ่งเข้านะฮะเพราะว่าเดือยเนี่ยมันอยู่ด้านข้าง แก้มมีดนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเล็งนะฮะเวลาลับมีดนะฮะ ลับไปแต่งไปนะฮะให้เดือยตรงเนี้ยนะฮะ มันอยู่ เนี่ย ให้มันอยู่ศูนย์กลางนะครับเนี่ย คือไม่ให้มันเบี้ยวออกด้านแก้ม นะไม่ให้มันเบี้ยวออกด้านหูให้มันอยู่ตรงกลางนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้เราก็รับ เรา slope เข้าอย่างนี้นะฮะ slope เข้าข้างใน นะ slope ให้ถึงตรงนี้นะเนี่ย บริเวณเดือยตรงนี้นะฮะ เวลาเรากรีดมันจะไม่เข้าแก่นไม้นะฮะอันนี้คือ เนื้อหาสาระวันนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวจะกรีด ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตจกก่อนนะฮะจกที่ยางออก จากถ้วย นะฮะเพื่อที่จะยางจะได้ออกดีนะฮะ ก็ไม่ได้ทำคลิปแต่งมีดนะฮะแค่มาอธิบายสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าส่วนมือเก่าๆก็ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ดูก็ได้นะฮะดูนะฮะเนี่ย มันจะทำให้เวลาเราจิกเนี่ย มันจะง่ายนะครับดูฮะเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ คือเราจะ control ง่ายนะฮะ นะครับ นะฮะ ไปดูต้นต่อไปนะครับ ก็ อาจจะไม่ชัดเจนเนื่องจาก ไม่มีตากล้องนะฮะ เพราะว่า ผมถ่ายคลิปผมจะชอบถ่ายคนเดียวนะฮะ นะครับ ยางตัวนี้นะครับ พอเรากรีดเราต้องเอาออกนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกนะครับ เวลาเรากรีดเนี่ยน้ำยางจะออกน้อย เพราะว่าน้ำกรดตรงนี้มันจะระเหยขึ้นนะฮะทำให้ยางไม่ออก นะฮะ อันนี้ผ่านการทดสอบนะฮะเรื่องจริงนะฮะ นะครับ เห็นไหม นะครับเนี่ย ขออนุญาตซ่อมนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้โทรศัพท์มันกรีดยากนะฮะนะครับ ดูต้นต่อไปนะฮะ ก็ถ้าภาพไม่นิ่งก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่า ถ่ายคนเดียวเนาะนะฮะ นะครับ ถ่ายไกลๆดีกว่า เนี่ย โอเค เห็นไหมเนาะ โอเคนะฮะ นะครับ คือช่วงนั้นนะฮะผมไปทำงานรับจ้าง กรีดยางนะฮะผม รับมีดแบบผมรีบนะฮะก็เลย รับผิดจังหวะนิดนึงนะฮะ นะครับ เนี่ยนะฮะ คือมันจะเข้าแบบพอดีนะฮะมันจะไม่ล้ำเข้าแก่นนะฮะ นะครับ ถ้าเราแต่งเดือยให้มันถูก แล้วก็ทำให้เดือยสั้นนะฮะอย่าทำยาวนะฮะ ข้อดีของ เดือยสั้นนะฮะมันหนึ่ง ทำให้เปลือกเวลาเรากรีดเนี่ยมันบาง และก็ กรีดง่ายนะฮะมันจะไม่เข้าแก่นไม้นะฮะ ถ้าเดือยยาวมันยากนะครับ นะฮะ นะครับ ก็เวลาประมาณ 4 โมงนะฮะ นะครับ จิกให้ถึงท่อน้ำยางนะฮะ แล้วเราก็เอียงมีดออกด้านนอกนิดนึงนะฮะ อย่าเอียงมากนะครับ ถ้าเอียงมากมันจะเข้าแก่นไม้นะฮะ นะครับ นะครับ อันนั้นก็เป็นต้นยางเล็กนะฮะ ก็หญ้ารกอยู่นะฮะ เพราะว่าไม่ได้อันนั้นนะฮะ นะครับ นะครับ นี่ฮะ น้ำยางก็จะออกประมาณนี้นะฮะ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่มันจะเข้าแก่นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะฮะ นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ก็วันนี้นะฮะ นะครับ นะครับ ที่เรากรีดแล้วก็วางไว้อย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ครับ นะครับ ยางช่วงนี้ก็ไม่ค่อยออกนะฮะ เพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ มันใกล้ปิดหน้ายางแล้วนะฮะ เพราะว่าดินเริ่มแห้งครับ มันไม่ค่อยออกนะฮะ เดี๋ยวต้นสุดท้ายนะฮะ นะครับ เนี่ยยางครับก็ยังไม่เต็มนะฮะ ต้นสุดท้ายนะฮะ ดูเนี่ยมันจะกินแก่นนะฮะ ไม่สวยเลยนะครับ ดูฮะ ตอนที่ผมแต่งเดือยพอดีมันจะพอดีนะฮะ นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ ฝากกดแชร์นะครับ แล้ววันนี้สวัสดีครับ